ศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองว่า เพื่อรับมือกับประเด็นความยั่งยืนที่จะมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนั้น ภาคธุรกิจจะมีทางเลือกที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เผชิญ ทรัพยากรทางการเงิน และความคล่องตัวในการดำเนินการ โดยบางทางเลือกรอจังหวะได้ ขณะที่บางทางเลือกทำเลยจะเหมาะสมกว่า ยกตัวอย่าง ธุรกิจอาจเริ่มจากการปรับกิจกรรม และใช้ประโยชน์สูงสุดจากทรัพยากรที่มีอยู่ เช่น การลดส่วนสูญเสีย ประหยัดไฟฟ้า น้ำ รถยนต์ที่ใช้ การแยกขยะ การรีไซเคิลวัสดุต่างๆ รวมไปถึงการปรับมาใช้พลังงานหมุนเวียน การบำบัดน้ำเสีย การใช้รถยนต์ไฟฟ้า เป็นต้น ซึ่งธุรกิจน่าจะทยอยทำได้เลย โดยมีค่าใช้จ่ายไม่สูง ถ้าเทียบกับการปรับกระบวนการผลิตที่ต้องลงทุนใหม่ ซึ่งอาจจะเสี่ยงสูงในกรณีที่เทคโนโลยียังไม่นิ่ง แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลย ธุรกิจก็เสี่ยงจะสูญเสียส่วนแบ่งตลาดในระยะถัดไป โดยเฉพาะกรณีที่ส่งออกสินค้าเข้าข่ายไปยังคู่ค้าที่จะบังคับใช้เกณฑ์ยั่งยืน ด้วยทรัพยากรทางการเงินที่มีจำกัด บริบทแวดล้อมทางเศรษฐกิจและธุรกิจที่ไม่แน่นอนสูง ศูนย์วิจัยกสิกรไทยจึงมองว่าในช่วงแรกธุรกิจส่วนใหญ่น่าจะเลือกหนทางที่ใช้เงินทุนไม่สูง มีความคล่องตัว แล้วค่อยๆทำเพิ่มตามสถานการณ์และความจำเป็น เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงจากการลงทุน
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ